หมอล่ะ
ดีค่ะแตง BUF 95 ค่ะ
นิ่ม BU 96 ค่ะ
เงา BU 97 ค่ะ
วันนี้พวกเรามีสินค้ามานำเสนอ
ใช้แล้ว
พวกเราใช้มาแล้วทุกตัวนะคะ อันนี้นะคะอะไรอะไร
อะไรอะคะอะไร
แจ๊บมี shimmer ที่ทำให้หน้าเราวิ้งวิ้งวิ้งอะเราใช้แล้วอะเรารู้สึกชอบมากเลย เราเลยจะมานำเสนอให้เพื่อนๆเราสองคนเนี้ยได้ลองใช้ดูบ้าง แจ๊บ
เอาไปใช้
เพื่อนสาวเฮ้ยเดี๋ยวเราขอเราโฆษณาสโลแกนของเราก่อนนะคะ เพื่อนสาวดูแลผิวสวยแจ๊บ
ตัวที่สองตัวนี้เขามีชื่อว่า
อะไร
Scaderm
โอ้ Scaderm
ตัวนี้ใช้ลบจุดด่างดำรอยแผลเป็นต่างๆได้ว่าแล้วค่ะดูหน้าดำหายไปไหน
หายไปไหน
ใช้ได้ทั่วร่างกายเลย ใช้ได้ทั่วร่างกายเลยสโลแกนของเขาคือเพื่อผิวสวยใส และดูเป็นธรรมชาติค่ะ
โอ้โหนี่นะคะ Veet ค่ะ ครีมขจัดขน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  อันนี้นะคะ สวยมั่นเรียบเนียนทุกสัมผัสค่ะ
น่าใช้เชียว
วีขจัดขนค่ะ
ขอบคุณค่ะ